วันนี้เพื่อขอวิชาโหราศาสตร์ทั้งหลาย จงได้ประสิทธิประสาทธิให้แก่นายรังสรรค์ไกรสรานนท์จงได้แตกฉานในวิชาโหราศาสตร์ทุกแขนงศาสตร์ที่ข้าพเจ้าได้สอนไปและที่นายรังสรรค์ได้อ่านในตำรับตำราของครูบาอาจารย์ทั้งหลาย อันมีอาจารย์ รัตนมสนธิอาจารย์อรุณลำเพ็ญอาจารย์หมอเถาอาจารย์เอื้อนบุญเทียมทองอาจารย์มหาบรรเทาจันทรสอนอาจารย์ภูหลวง อาจารย์จำรัดสริอาจารย์จรัสเอี่ยมประมูลอาจารย์ทองเจืออ่างแก้ว อาจารย์รัตนมสนธิอาจารย์ประทีปคลาอาจารย์สุระปัญจะอาจารย์ ปอสมชิมิทัศน์ อาจารย์อรุณลำเพ็ญอาจารย์หมอเถา อาจารย์ทุกคนที่ได้สอนทางตำรับตำราจากพยัญชนะทั้งสี่สี่ตัวและสระทั้งหลายเธอเอ่ยนามก็ดีไม่เอ่ยนามก็ดีขอให้นายรังสรรค์ไกรสรานนท์จงได้แตกฉานเชี่ยวชาญในวิชา สติดีปัญญาเลิศจงได้เกิดขึ้นทุกแขนงและก็ขอให้น้องจงมีสุขภาพแข็งแรง ไปสอนผู้ใด ไปบอกใครผู้ใดอบรมผู้ใดขอให้แม่นยำแตกฉาน เชี่ยวชาญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ครูบาอาจารย์จงประสิทธิประสาทธิขอให้ปู่ฤาษีร้อยแปดจงประสิทธิประสาทธิในวิชาการโหราศาสตร์ด้วยเถิด และวันนี้เป็นวันดีพวกเราทั้งหลายนายรังสรรค์ไกรสรานนท์และข้าพเจ้า ซึ่งเป็นตัวแทนครูโหรได้มาปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์เนกขัมมะบารมี ณวัดภาวนาแห่งนี้ ซึ่งเป็นวัดที่รัชกาลที่สี่พระจอมเกล้าได้ทรงสร้างวัด และพระจุลจอมเกล้าได้ทรงดูแลวัด อุปถัมภกต่อไปและพระจอมเกล้าได้เป็นพระบิดาแห่งโหราศาสตร์ไทย และพระบิดาแห่งดาราศาสตร์ด้วยขอให้ ครูบาอาจารย์ เทวดา และพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์ที่เอ่ยนามมานี้ จงได้มารับบุญกุศลโดยพร้อมเพรียงกัน สาธุ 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 ขอให้ประติดประสาทวิชานะลูกนะ ขอให้แตกฉานในวิชา ขอให้มีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืน